ลูกฝีมือ
เท่เท่เท่
เท่มาก
ที่จะถามไม่อยากทราบ
เท่
แต่นอกจากนั้นแล้วเจ้าป้าขับเครื่องบินแล้วเจ้าป้าก็ยังไปเรียนวิธีการ เรียกอะไรมารยาท
อ๋อค่ะ
โรงเรียนอบรมมารยาท
คือที่อังกฤษเนี่ยถ้าเผื่อว่าตัวเองจะ18เนี่ยนะคะเขาอยากจะให้ลูกสาวเขาเนี่ยได้เข้าวงสังคมที่ถูกมารยาท
ครับ ครับ
นะคะก็เลยคือถูกส่งเข้าไปเรียนนะคะ
ครับวันนี้เจ้าป้าก็เลยจะมาสาธิต
การเข้า
สังคม
สังคม
ประมาณว่าอาหารมื้อดินเนอร์ถ้าเราควงสาวไปเราจะต้องทำยังไงบ้าง
อาหาร เทรนเนอร์คือเจ้าป้ากอแก้ว
ทางด้านนู้นเลยครับ
ครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับผม คุณต้องตัวนี้ครับคุณต้องตัวไหนครับเชิญน้ำมัน
เชิญครับ
เชิญน้ำมันนั่งเลยครับ
ถูกไหมฮะเจ้าป้า
ถูกไหมฮะเจ้าป้ายกเก้าอี้มา
ค่ะใกล้เคียงแล้วต้องเลื่อน
ดึง
ก็สิ
เข้าด้วย
อ๋อต้องเลื่อนเข้าด้วยฮะ
ค่ะ
เลื่อนด่วน
อ๋อเลื่อนอัน
อุ้ย
เลื่อนเข้าด้วย
นี้เลื่อน เลื่อนด่วนฮะ
แล้วถ้า
ค่ะ ควรจะมาอยู่ทาง
อ๋อ
อั
แล้วถ้า
นนี้สำหรับวันนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะต้องอยู่ข้างซ้ายของผู้หญิงเสมอ
ซ้ายเสมอ
อืม
ค่ะซ้ายเสมอคือสิ่งแรกที่เมื่อกี้ได้มองอะนะคะก็ รู้สึกโอเคแต่ว่าท่านสุภาพสตรีเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมโดยที่ยืนแล้วก็งอขา นะคะก็ต้องงอเขาไว้ก่อนถ้าบอกเก้าอี้เข้ามาอย่างบางครั้งเนี่ยมันแรงใช่ไหมฮะเก้าอี้อาจจะหนักๆผู้ชายก็อาจจะต้องใช้เข่า
อ๋อ
ช่วยหน่อย
แล้วมันอาจจะ
อ๋อ
แรงเข้าไปเงี้ยนะคะ
อืม
ผู้หญิงอาจจะหกล้มได้เพราะฉะนั้นพอตอนเข้าเก้าอี้นะคะเราต้องพร้อมที่จะนั่งพอ เก้าอี้แตะถึง ข้องอนะคะแล้วถึงจะนั่ง
ครับ
ฮะอันที่สองก็คือ คลี่ผ้า
คลี่ผ้าโอ้ย
ด่วน
โทษนะฮะประมาณยังไงฮะ
ก็อย่าให้มันบนโต๊ะ
ไอ้
อย่าให้มันน่ากลัว
แล้วจะเป็นสามเหลี่ยม
แล้วจะต้องสามเหลี่ยมตลอดนะฮะ
ต้องสามเหลี่ยม ฮะ
แล้วก็แบบ เชิญครับ
เชิญครับนี่
อ่า
ค่ะไม่
นี
คือไม่ต้องใจดีถึงกระทั่งแบบเอาไปวางไว้เลยแล้วแขนชนนมชนโต๊ะแบบนี้ใช้ไม่ได้
่ อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้นะโจใช้ไม่ได้นะ
ใช้ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ผู้หญิงก็ควรจะรับไว้นะคะ
เออ ครับ
ที่เธอบอกว่าต้องส่งสามเหลี่ยมเพราะอะไรฮะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ คือเวลาใช้เนี่ยนะคะสามเหลี่ยมเนี่ยจะวางตรงนี้ใช่ไหมคะ
ได้ดมหน้าตักพอดี
แล้วมันจะไม่ค่อยเลื่อนลงไป
อ
ครับ
นะคะแล้วเวลาใช้เนี่ยจะต้องใช้ทางปลายเท่านั้น
ืม อืม
ก็คือ
อืม
แตะ
อ๋อนี่กำลังจะถามว่าแตะตรงไหนดี
นะคะ แตะแน่แตะมุมนะคะถ้าเผื่อวันไหนที่แบบ อะไรมุมมามากเราก็เปลี่ยนของเราเอง
อ่า
วันไหนมุมมามากก็เปลี่ยนมุม
ไม่ต้องให้บอยเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยน
ผ้า
อ๋อพับ
เปลี่ยนมุม
ฝั่ง
ใหม่อีกที
ปั๊บ
พับใหม่อีกที
หามุม
ค่ะแล้วก็ถ้าเผื่อมุมมามากจริงๆก็เปลี่ยนได้อีก
เปลี่ยนได้อีก
อ๋อ
แต่จะใช้แต่เพียงมุม นะคะ
อ๋อ
ถ้าเผื่อเราเกิดจะลุกขึ้นไปที่ไหนจะไปรับโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะเราจะจับมุมไม่ต้องดูจะจับมุมเข้ามาหากัน
อ๋อไม่ต้องมองเลย
นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็พับ คือจะไม่เห็นความสกปรก
อ๋อเข้าใจเลยตรงนี้
อืม ปิดมุม
ทั้งผู้ชายผู้หญิง
ครับ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงจะทำอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเผื่อว่ามี
ครับ
armrest เรียกอะไรที่วางแขน
ที่วางแขน
อ่านี่อย่างเงี้ย
นะคะ ถ้าเผื่อเราจะกลับมาอีก สามารถที่จะวางไว้ได้
อืมอันนี้คือสัญลักษณ์ว่าเรายัง
อ๋อต้องพับ
เดี๋ยวเรามาอีก
ไม่ได้ไปไหนยังไม่อิ่ม
ยังไม่ไป ยังไม่อิ่ม
เดี๋ยวจะกลับมานั่งที่เดิมให้พาดไว้
จะกลับมาฮะแต่ถ้าเผื่อว่าจบแล้วเนี่ยควรจะวางคือไอ้นี่ก็คงไม่มีแล้ว
ครับ
นะคะ
หาทานเสร็จแล้ว
คงจะยกไปหมดแล้ว
จะวาง
อ๋อวางว่า
ฮะ
อ๋อ
และต่อไปก็ควรจะเป็นถ้าเผื่อเป็นซุปก็พริกไทยเกลือต้องส่งให้ผู้หญิงทางขวามือก่อนเพื่อนแล้วส่งดูซิว่าทางซ้ายมือเนี่ยเขา
พริกไทยเกลือ อ๋อ
ทางนู้นเขาช่วยแล้วหรือยัง
ยุ
โอ้นี่ในกรณีพาไปสองคนเลยเหรอครับ
ฮะ อ๋อพาไปสองคนก็ต้องช่วยกันก็
เออ
ตรงข้ามตรงข้าม
ต้องยื่นให้กัน
ตรงข้าม
อ๋อ
ก็เสร็จแล้วนะคะและการทานซุปนี่ช้อนซุปนี่เราจะถือแบบดินสอ
ครับ แบบดินสอ
อ๋อที่เป็นดินสอ
นะคะ
ครับ
แล้วไม่มีการ ตักเข้ามาข้างใน
ตักออกข้างนอก
ตักออก
โอ้โห
ฮะ
คือถ้าแบบมีซุปเนี่ยเราต้องตักออกข้างนอกนี้
จำ
ออก
นะคะแล้วเวลาทานไม่เอาเข้าทางปาก จะซิปทาน
อ๋อซึมซึมเข้าไป
แต่ไม่ถึงก็ อะไรอย่างนี้
ไม่ดังไม่ดังครับ
มีเสียงไม่ได้ใช่ไหมฮะมีเสียงไม่ควรจะมีเสียง
ไม่ควรที่จะมีเสียง แล้วช้อนซุปนี่จะไม่วางค่ะซุปนี่จะมาสองชั้นตลอด
มา
อ่า
ใช่ไหมฮะ
สองชั้นนะ
จะไม่มีการวางช้อนซุปเข้าไปในถ้วยซุป
อ่าฮะ
แม้ว่ากระทั่งโอเคเรายังไม่อิ่ม
อืม อ่า
ทุกครั้งจะต้องเอาวางข้างนอก และอันที่
ซ้อนอยู่
ค่อนข้างจะมองมากที่สุดก็คือเวลาเราคุยเราต้องวางทั้งช้อนทั้งส้อมทั้งมีดทั้งอะไร
ไม่ใช่ถือไว้หรือคาไว้
คือไม่ใช่ ถือแล้วก็บอกเนี่ยนะฉันอย่างงู้นอย่างนี้
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวกระเด็นไปโดนยุ่งเลย
มารยาทอันหนึ่งคือถ้าเผื่อเป็นช้อนส้อม อะไรที่ตกลงไปนะอะไรที่เป็นของที่เนี่ย
ครับ
ฮะ
นะคะ
ตก
ตกลงไปเราไม่ต้อง ก้มลงเก็บเลย
ผู้ชายต้องรีบเก็บทันที
ไม่ใช่
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อ่า
บ่อย
ปล่อยผ่าน
เราจะต้องมองบ่อย
บ่อย
อ่า
มองบ่อยแล้วชี้
เป็นแม่นาคไม่ได้เหรอคะ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ถ้าเราเก็บขึ้นมา
เดี๋ยวเข้ามากยุ่ง
ค่ะ เราเก็บขึ้นมาเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะมันตกแล้วนะคะ
ตกแล้ว
ใช้ไม่ได้แล้ว
แต่บอยเนี่ยเขาจะรู้พอบอกชี้อันนี้ตกเขาก็ไปเก็บมาแล้วเขาก็จะเดินไปที่ห้องเก็บของไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะแต่เขาก็เดินมาใหม่อีกอันหนึ่ง
กลับมัน
อ่าแต่เคยบอกว่าอย่าเปลี่ยน
เราก็ติดต่างว่าเราก็ติดต่างว่าโอเคเขาเปลี่ยนมาให้ใหม่แต่เพื่อความมั่นใจนะคะเราอาจจะต้องแอบไปเช็ดกระผ้าเช็ดมือนิดหน่อยแล้วก็เอา
สมมุติ เช็ดซะหน่อยฮะ
อ๋อ
แอบขึ้นวางไม่ใช่โจงครึ่มแบบโอ้โหเช็ดจานเช็ดชามอะไรอย่างนี้ไม่ได้
เพื่อ โอ้ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
นะคะ
อ่า
ครับโอ้ดีทีเดียวฮะ
ไม่ได้เลย ทุกครั้งที่ทานไม่มีการเอาส้อมเนี่ยวางคา
อืม
ส้อมจะต้องอยู่บนจานตลอด
อยู่บนจาน
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือเนยจะต้องอยู่ทางซ้ายเราตลอดนะน้ำจะต้องอยู่ทางขวาเราตลอดพวกเสิร์ฟเนี่ยมีน้ำอันเดียวที่เขาจะเข้าทางขวานอกจากนั้นเข้าซ้ายออกขวา
อือฮึ เข้าซ้ายออกขวา
เข้าซ้ายออกขวา
อ๋อ
เข้าทางซ้ายเพื่อที่จะเสิร์ฟ
ฮะ
เวลาจะเอายกออก
แล้วเวลาเขาจะเอายกออก
ยกออก
อ๋อ
อ๋อ
ไวน์
ไวน์
ไวน์นี่ยังไงครับไวน์
นี่ถ้วยอะไรคะ
ไวน์นี่ถ้าแก้วน้ำนะคะเราต้องปล่อยให้เขาเสิร์ฟตลอดเวลานะคะ
ฮะ ฮะ เป็นหน้าที่บ่อยไปเลย
แต่ เป็นหน้าที่บอยไปเลยแต่แก้วไวน์เนี่ยถ้าเผื่อว่าเราไม่ทาน
ครับ
ขาวจะต้องมาก่อนไวน์
อือฮึ
ก่อนไวน์แดง
ค่ะ
อือฮึ
ใช่ไหมคะถ้าเราไม่ทานเนี่ยจะโต๊ะจะ grand แค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถที่จะคว่ำไว้
คว่ำนะอ๋อ
ให้เขาเห็นว่าเราไม่ทาน
คว่ำถ้วย
เราไม่ทานเพราะว่ายิ่ง grand แค่ไหนเหล้าที่จะเสิร์ฟเนี่ยก็ยิ่งจะแพงขึ้นแค่นั้น
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ทานจงอย่า ฮะ
คือไม่ทาน
เสียของเปล่า
เสียของเปล่า
แต่เกิดมาไม่เคยคว่ำเลย
<laughs> โอ้ย
เพราะทราบว่าคุณหญิงจะทานหมดทุกอย่าง
ฮะ
ฮะ
คุณหญิงรู้จักค่าของของไหมคะ
ฮะ ฮะ
<laughs> ครับ
คุณหญิงมัดบอกว่าเดี๋ยวตั้งขวดไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน
ใช่แล้ว
มีไหมฮะมี
พูด
มีฮะมี
ดีค่ะ
ถูกใจถูกใจ
โอ้ถูกใจมากเลย
แล้วก็เวลาถือแก้วไวน์ขาวนะฮะอย่าพยายามเอามือเข้าไปแตะ เว
บริเวณแก้ว
ลาบนแก้วเพราะว่าไวน์ขาวเนี่ยจะต้องเย็น
อ๋อ
ใช่ไหมฮะแล้วมือเราเนี่ยมีอุณหภูมิ
อุ่น
อ๋อเดี๋ยวอุณหภูมิเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นไวน์ขาวจะต้องอยู่ใต้ตลอด
จับตรงนี้
เออ
ครับ
ด้วย3นิ้วออก2นิ้วข้างใน
โอ้ตาย
ไหนดูสิ
จับลำบากนะคะ
สามนิ้วออกสอง
อย่างนี้เหรอฮะ
ฮะ
นิ้วข้างในครับ
แหมไม่สนุกเลย
ต้องข้างใน
ครับดีครับ
โอ้
อ๋ออย่างนี้เหรอฮะ
ถ้าเผื่อเป็น professional จริงๆนะคะเขาจะยืม
สามนิ้วออกครับ โปรไว โอ้นี่โปรไว
โอ้โห
โอ้ตายแล้วอย่างนี้ยากมากเลย
คือไม่ให้เย็นเลย โปรไวน์มาก
แล้วก่อนดื่มนี่มีดมมีคนมีวนนิดหน่อยไหม
อันนั้นสำหรับคนที่จะชิม
ชิมฮะอ๋อนั่นการชิมครับ
อ๋อ เอ๊ะแล้วถ้าสมมติผ่านไปสัก7-8 ขวดนี่ผมว่าอาจจะจับ
จับจับ
อันนี้ลำบากเลย
7-8 ขวดนี่เวลานี้ไม่รู้เรื่องแล้ว
อาจจะแบบว่า น่า
ไม่ยกอย่างนี้เลยแบบ
ยก
น่าส่วน
จอก
ผมว่าตอนนั้นถือขวดแล้วนะ
มากจะไม่
ดูขวดกรอก
ส่วนมากก็จะไม่ถึงกับแบบขึ้นมานะคะแต่ว่าถ้าแบบไวน์แดงสามารถที่จะขึ้นได้เซน
ฮะ
ครับ
อ๋
เออ
1/4
อ
เซนสี่
ได้ แต่ว่าเวลาอย่างจะชนแก้วหรือว่าจะอะไรเงี้ยนะคะคือเราต้องมองตรงลงไปงี้
ครับ ครับ
นะคะไม่ให้สูงกว่าคาง
อืมฮึ
และไม่ให้เตี้ยกว่าสะดือ
โอ้ลำบากใจ
อ๋อจะชนเหรอฮะ
จะ
วิธีชน
ลำบากใจมาก
เวลาที่จะยุ
เชียร์
อย่างนี้ไม่ได้คะ
เชียร์นี่ขึ้นได้แต่ไม่ควรจะขึ้นสูงกว่า
อย่างนี้เหรอฮะ
อ๋อครับ
คาง
อย่างนี้เหรอฮะ
นอกจากฝรั่งเขาสูงมากนะคะเราต้องยื่นมือไปเชียร์กับเขา
ฮะ
ระดับคาง
งี้ได้
อ๋ออันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเหมือนเวลาเราจะชัยโยหรือว่า จะเชียร์สำหรับงานแต่งงานหรืองานอะไรก็แล้วแต่ควรจะอยู่
ฮะ
ถือประมาณนี้ และไม่ให้สูงกว่าค่ะ
อือฮึ
นะคะ
อันนี้เป็นแบบฉบับสากลเลยใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ค่อนข้างจะสากล
มาตรฐานสากล
มาตรฐานสากล
การรับประทานอาหาร
การรับประทานอาหารแล้วบางครั้งเจ้าป้าเคยสังเกตมีผู้แขกที่ร่วมงานบางท่าน ไม่ทำตามสูตรอะไรอย่างนี้เขาจะมีไหม
นะคะ ก็จะถูกมองมาก
ถูกมองนะฮะทุกคนจะ
ค่ะ
โดนหางตาของผู้ที่ร่วมงาน
รู้กัน
ว่าเอ๊ะอันนี้เป็นยังไงถึงได้ทาน
ว่านี่ไม่รู้มือซะแล้วมาใช่
อ่า
คืออย่าง ขนมปังเนี่ยนะคะมันจะแข็งเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะใช้มี
อ๋อต้องใช้ฉีก
ดเนยเพราะมีดเนยนี่มันไม่คมเลย
มันกระเด็นหมดนะฮะ ไม่คมพอครับ
มันทู่
อันนี้สำหรับเนยโดยเฉพาะ
ฮะ
ครับ
นะคะแล้วถ้าเผื่อไปอย่างเช่นอาหารเช้า นี่เราสามารถที่จะทาเนยทาแยมแล้วกัดทานได้ใช่ไหมคะแต่หลังจากอาหารเช้าแล้วไม่มีการกัดขนมปังคือเราจะต้องบิเท่าที่ปากเราจะ
อืม
ยัดเข้าไปได้
อืม
งับได้งับได้
ใช่ไหมฮะ
สายไปแล้วนี่กัดขนมปังไม่ได้
ไม่
ต้องเช้าอย่าง
ต้องเป็น
ก็ต้อง
เดียว
ต้องเช้าเช้า
บีบเท่าที่พอนะคะแล้วก็เอาเนยใส่แล้วก็ถึงจะเข้า
ครับ อืม
คือมันก็มีกติกาที่ค่อนข้างจะ อะไรฮะ ที่เมื่อกี้พูดไว้ว่าถ้าเปลือกของภาชนะตกต้องเรียกบ่อย
ครับ ครับ
เรียบร้อย
แต่ถ้าเผื่อเป็นอย่างเช่นกระเป๋าหรือผ้าคลุมไหล่หรืออะไรของผู้หญิงอันนั้นหน้าที่
ตก
สุภาพบุรุษ
ของผู้ชายที่
ของผู้ชายต้องหยิบทันที
ครับ หยิบทันที
คว้าทันทีครับ
หยิบให้
ถ้าเขาไม่หยิบสะกิดได้ไหมคะ
ไม่ได้ได้
อ๋อ
ต้องหยิบเองต้องหยิบเองอ่ะ
แสดงว่าผู้ชายไม่ได้เอาใจดูแลเรา
เขาไม่ได้สังเกต
ใช่ก็เขาไม่เอาใจดูเราอย่างนี้นะคะป้าเราก็สะกิดเธอเธอหยิบหน่อยสิ
อ๋อ
น
อันนี้เราใช้เขา
ได้ไหมคะ
ะ
ละ
เออไม่ได้
ต้องให้เขาเสิร์ฟเราแม้กระทั่งการเดินนะคะการเดินที่จะควงผู้หญิงไปไหนก็แล้วแต่
ครับ ฮะ
อย่างเช่นมันจะมีฟุตบาทหรือว่าจะมีกระไดหรืออะไรเนี่ยฮะต้องให้ผู้หญิงอยู่ทางขวา
อยู่ทางขวา
นอกจากจะเดินบนฟุตบาทนี่ถ้าเปิดใกล้รถเราต้องอยู่
ทางขวาเหรอฮะ
ข้างนอก ฮะอันนี้พูดถึงข้างใน
ให้สุภาพสตรีอยู่ฝั่งใน
ห้อง ฮะ
ใช่ไหมครับ
ไหน
อืม
ขึ้นกระไดต้องขึ้นก่อนหนึ่ง step
ฮะ
ขึ้นนำก่อนเลยฮะ
ฮะ ถ้าเผื่อว่ามีคนอันนี้พูดถึงคนนำเราจะนำเขาขึ้นไปเราต้องขึ้นก่อนหนึ่ง
ครับ ครับ
step
ครับ
แต่เวลาลงเราก็ต้องลงก่อนหนึ่ง step เหมือนกัน
อืม ดีเลยครับ
และการที่จะให้แขนนะฮะไม่ใช่อยู่ดีๆไปจับเขา
ยุ่งยากมาก
ผู้หญิงไม่ได้
อุ๊ย
เราจะต้อง
อ๋อยื่นให้
เขาจะเกาะไม่เกาะถ้าเผื่อสักสามขั้นบันไดแล้วเขาไม่เกาะเราก็วางได้
เพลง
เราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินอย่างนี้ตลอด
นะฮะ
ถ้า
น่า
3 วินาทีผ่านไปเริ่มไม่เกาะเลยว่าเศร้า
เศร้าผู้ชาย
อ๋อเศร้า
พวกเราเศร้านะครับ
เริ่มคอตก